สวัสดีครับ YouTube แล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงไม่มีคลิปจะลง วันนี้ก็ ทำวันนี้ผมก็เบื่อ cast เกมแล้ว วันนี้ผมก็มาทำเกี่ยวกับว่าผมทำ YouTube ครั้งแรกเป็นยังไง คือเดี๋ยวผมจะเล่ามาให้ฟังนะครับ ก็วันนี้ก็มาอยู่ในช่วง ฟอร์มโฟมอยู่กับบ้านนัดทีวีนะครับผม ก็ ไม่มีอะไรทำนะก็ช่วงนี้ก็โควิดเนาะก็ไปไหนไม่ได้เนาะ ไหนๆก็ทำเกี่ยวกับ YouTube ดีกว่า ก็ ไม่ได้ครั้งแรกนะผมก็เล่าเกี่ยวกับว่าผมทำ YouTube ได้ยังไง ก็ จริงๆอ่ะคือผมอ่ะ จริงๆอ่ะคือว่า แรกๆอ่ะคือผม ทำ YouTube อ่ะคือเราก็ ผมว่า มันเป็นครั้งแรกที่เราก็ตื่นเต้นไปหน่อยนะ แล้วทีเนี้ยผมก็ยังตัดต่อไม่เป็นอย่างเงี้ย แล้วทีนี้ผมก็จะทำอะไรดีใน YouTube ผมก็ จริงๆก็คิดอยู่ว่าจะทำอะไรดีผมก็ทำแคสเกมดีกว่า เพราะว่าทำแคสเกมมันง่ายดี เพราะว่า ถ้าทำอย่างอื่นมันก็ยากอยู่ อย่างคลิปอย่างของเก๋ไก่อะไรอย่างเงี้ยเขาทำเกี่ยวกับพวกไอ้นี่อยู่แล้วอยู่ในสตู อย่างบี้เดอะสกาเนี่ยผมก็ เห็นบี้เดอะสกาเขาทำเกี่ยวกับพวกบันเทิง ไอ้อะไรอ่ะคือพวกเนี้ย ผมยังทำไม่ค่อยได้หรอก ก็เกี่ยวกับว่าทำไมถึงทำ YouTube กันมา จริงๆอ่ะคือผมอ่ะ เพื่อนข้างบ้านเขาบอกผมว่า เนี่ยมาทำ YouTube ดีไหม เห็นช่วงปีที่แล้วอ่ะบอกว่าทำ YouTube ไหมผมก็ ลองดูก่อนว่าตอน ว่าผมก็คิดอยู่ว่าจะทำคลิปชื่ออะไรดีใน YouTube ผมก็คุยกับเพื่อนบ้านข้างบ้านผมอ่ะเขาเอ้ย ช่วงตอนแรกอ่ะคือ พี่อ่ะจะทำช่วงโควิดแล้วทีเนี้ยผมก็ ลองทำดีไหมผมก็ ยังคิดอยู่ว่าจะทำอะไรดี แล้วทีนี้ก็ คิดชื่ออยู่ว่าชื่ออะไรก็ชื่อว่าเป็นนักทีวีดีกว่า ก็รู้สึกดีนะผมว่า ถ้า จะตอนที่ว่า ถ้าจะทำคลิปแบบว่าคลิป RV ดีกว่าก็ไปดูในคลิปนี้ต่อไปนะคลิปแรกที่ผมทำ RV อยู่ แล้วตอนที่ ผมทำคลิปแรกนะ ผมก็ รู้สึกตื่นเต้นอยู่ แล้วทีนี้ก็ อยากจะ แล้วทีนี้ก็ว่า เอ้ยมันต้องตัดต่อแล้วนะมันต้องอะไรอีกอ่ะผมก็ไม่ตัดต่อมันก็ไม่ยากหรอก แล้ว ถ้าทำแล้วทำอะไรที่เป็นอะไรอย่างดี แล้ว ช่วงนี้ก็ เริ่มทำแล้วผมก็คิดว่าทำดีกว่าทำ YouTube แล้วอะไรเดีย เอ้ย ก็ ทำอะไรแบบ เป็นอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยผมก็ เอ้ย ทำเกมอื่นได้ไหมทำได้ผมก็ทำได้ ทำเกมอื่นก็ได้ แล้วถ้าทำเกี่ยวกับเรื่องกินก็ผมก็ทำได้ แต่ถ้าเป็นอย่างอื่นอย่างเนี้ยอย่างของ พวกคลิปของเก๋ไก่อะไรอย่างเงี้ยผมก็ยังทำไม่ได้หรอก ช่วงนี้ผมก็ติดตามเก๋ไก่กับ ตอนนี้ก็ติดตามอยู่นะ อยากจะบอกว่า ช่วงนี้ก็ เห็นเขาทำ YouTube กัน แล้วเห็นว่าเอ้ย ทำดีไหม จริงๆอ่ะผม ทำ YouTube อ่ะเอ้ยมัน ผมทำเกี่ยวกับพวกเพลงอะไรอย่างเนี้ยผมไม่ทำดีกว่าเฮ้ย ผมไม่ทำดีกว่าผม ตอนนั้นอ่ะคือมีปัญหาอย่างหนึ่งคือถ้าทำเพลงอ่ะมันติดลิขสิทธิ์ได้ ทำเป็น cover ได้ไหมทำได้แต่ว่าคือเราสามารถ ทำอะไรที่มันเป็นลิขสิทธิ์อ่ะ เพราะว่าเพลงอ่ะมันเป็น ถ้าเป็นเพลงแต่ละเพลงเนี่ยมัน คือเพลงอ่ะมันซื้อลิขสิทธิ์ได้ แต่ผมทำไม่ได้หรอก เพลง cover ทำไม่ได้ เดี๋ยวตอนที่ทำเกมอ่ะ ผมทำได้ ถ้า ตัดต่อเป็นเพลงอะไรอย่างเนี้ยทำแค่1 นาที2 นาทีอย่างเนี้ยได้ แต่อย่างหนึ่งคือผมก็ว่ามัน ผมแค่ทำ1 นาที2 นาทีอย่างนี้ผมก็ทำได้ แบบถ้าเป็นตัดต่อเป็นเพลงอ่ะ แล้ว เอาที่ อีกอย่างหนึ่งคือ อยากจะ บอกว่า ทำ อะไรได้ไหม คือ เราก็ไม่อยากมีปัญหาหรอกว่าเราโดนลิขสิทธิ์โดนแบนอะไรอย่างเนี้ยผมไม่ทำหรอก เรื่องเพลงอ่ะ เพราะว่าเรื่องเพลงอ่ะผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ แล้ว ที่ อย่างที่บอกว่า ผมอยากจะสนับสนุนเลยคือผมไม่ทำเพลง ก็อยากจะบอกว่า ต้องระวังด้วยนะว่าถ้าทำ YouTube เนี่ย ว่าเรื่องเพลงเนี่ย มันไม่ได้ทำง่ายๆนะ ตอนนี้ก็ ไม่มีอะไรทำเนาะ ก็ อยากจะบอกว่าทำเกมอะไรดีผมก็เบื่อ RV แล้วเนาะ ก็ช่วงนี้ก็ สถานการณ์โควิด -19 ก็ไม่มีอะไรเนาะ ก็ อย่าลืมฝาก ติดตามดีกว่า ขอให้ติดตามประมาณเยอะกว่านี้ประมาณ10ไลค์หรือ20ไลค์อย่างเนี้ย ติดตามมาได้เลย ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย